สวัสดีครับ FC เราก็ถึง ตัวอำเภอกุสุมานเนาะนะครับ ก็มาซื้อ หมูซื้อไก่ ใน FC เนื่องด้วย กับข้าวของเราไม่มีเลยนะ FC ก็ขอขอบคุณเนาะผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะฮะ ที่เมตตานะสนับสนุนข้าวของเรานะเมื่อวานก็มี ของคุณแม่เมย์เนาะ หลังจาก เหลือจะกินหมูกระทะก็สมทบค่ากับข้าวของเรานะ FC ของเราก็ข้าวของเราก็เหลือไม่กี่บาทนะฮะ ก็มีผู้ใหญ่ใจดีสมทบมาพอดีนะก็ถือว่าขอบคุณมากๆนะ ตอนนี้น่าจะมี1,000 กว่าบาทนะ FC อันนี้เราก็ขับรถมินินะฮะมาซื้อของนะ FC ซื้อพวกหมูซื้อไก่นะ FC ท่านมากิน นะ เดี๋ยวเราไปดูว่าสาวๆจะเลือกซื้ออะไร บ้างนะ FC ท่านนะ ก็เป็นร้านเดิมนะ FC ไทยฟู้ดนะ มาซื้อกับข้าวไว้กิน ร้านเดิม จะซื้ออะไรกันบ้าง ซื้อหมูบ่1 โลบ่
ดูราคา
โอ้วันนี้ดูโล่งๆเนาะ หรือว่าเรามาเร็ว ปกติคนเยอะนะนี่เต็มเลย
เด็กๆเอาเนื้อหมูไหมโลละ112 บาทเอง
ใช่วันนี้โปร9 เดือน 9ลดวันนี้วันเดียวพรุ่งนี้อาจจะ
เหรออ๋อวันนี้มีโปร
อ๋อวันนี้วันที่9เดือน9
วันนี้ลดเหรอ
ใช่วันนี้ลด
อ๋อ
มันจะมีสินค้าที่มีตัวลดอยู่
วันเดียวของเดือนทุกเดือนใช่ไหมคะทุกวันที่ของเดือน
มันจะมีโปร
อ๋อถ้าเป็นวันไหนนี่เนาะ
10 เดือน 10 11 เดือน 11ใช่อะไรประมาณนี้
8เดือน 8 7 เดือน 7 อย่างเงี้ยเนาะ
112 บาทเองเนาะ
เรารู้แล้วเราอยากได้ของที่ราคาถูกเราจะมาวันที่
ใช่วันนี้
อ๋
มันมี
เรามา
อ
โปร
ถูกวันใช่ไหม
ใช่
วันนี้ถือว่าโชคดีของเราไป
ใช่ วันนี้เราโชคดี
มาถูกวันเมาเลยไหมทางร้านเลยไหม
เอาเลยมาดู
มาดูเด็กๆมา
มาเลือกนี่
นะ วันนี้มีอะไรลดราคาบ้าง
112 บาท
เฮ้ย
นี่เนื้อสวยๆเราจะกินผัดกะเพราชิ้นอยากกิน
ถูกดีนะ เนื้อแดง ใน FC ก็ ซื้อไปเลยนะ
คืออะไรเนาะ
1 กิโลบ่หรือว่าจะไร
อะไรก็หยิบไป
ไม่ทันเมื่อกี้ไข่ไก่ลดหมดแล้ว ไข่ไก่ลด
โอ้ไข่ไก่
แล้ว
ก็ลดบ่ เนื้อหมูลดนะ FC นี่นะเนื้อหมูลดต้องจัดซะหน่อยสักโล2 โลเนาะ
จัดเอาไว้เนาะเราใส่ช่องฟิต
2 โลไหมหรือไง2 กิโลไหม
เอาถ้าพี่ใส่ตู้เย็นได้ไข่ไก่เราก็หมดแล้วนะ
ใส่ช่อง
ไข่ไก่ก็หมดก็ต้องซื้ออ่ะ
วันนี้
ไข่เหลือ 3 ฟอง
วัน
ไข่ไก่เหลือ3 ฟอง
ก็วันนั้นที่เราพาพี่เอกไปซื้อของเราก็ซื้อแผงนึงเนาะเราช่วงนี้เราก็กินไก่เนาะไข่เนาะมันก็เลย
นี่ FC ไม่รู้ว่า
ไข่ช่วยชีวิตเราหมดแล้ว
วันนี้ จะมีอะไรลดอีกลองสังเกตดูดิ
เดี๋ยวไปลองดูก็ได้
จำราคาไม่ได้เลย
เดี๋ยวไปดูไข่ก่อนเบื้องต้นราคาเท่าไหร่135นะ FC 135กับ140นะฮะ นี่นะ วันนี้เราก็เอาของลดราคาเนาะเพราะว่างบข้าวเราเหลือไม่เยอะนะ FC นะ สินค้าพิเศษวันนี้ลดราคา นะครับ ผงชูรสบ่ผงนัวบ่
แล้วก็อะไรนะซีอิ๊วเหรอหรืออะไร นี่เหรอ
อยู่ฝั่งโน้นแล้วมาลูก
ผงชูรสอันนี้ไม่ใหญ่บ่
ใช่พี่แดงว่าไม่ใช่
แล้วมีใหญ่กว่านี้อีกปะไปดู
ทางโน้นทางโน้น
ไปดู นี่ก็เอาเนื้อหมูอยู่นะสิ เดี๋ยวไปดูนะว่าถุงใหญ่อยู่ไหน
นี่เหรอ
ใหญ่ยังเนี่ย
ใหญ่สุดแล้ว
มันต้องใหญ่กว่านี้เปล่า
สุดแล้ว
กระสอบละ10 โล20 โลอะไรประมาณเนี้ย
ไม่มี นี่สุดแล้วนี่
108
ใช่แบบที่พี่แดงซื้อน่าจะเป็นแบบเนี้ย
แล้ว
ก็นี่แหละ
อันนี้คือใหญ่แล้วใช่ไหม
ใหญ่สุดแล้วถ้าใหญ่กว่านี้ก็ต้อง
น่าจะ1 กิโลเนาะ
ของ108
โอ้1 กิโลพอดีเลย
ถ้าใหญ่กว่านี้ต้องทำเองอ่ะ
น่าจะมีเป็นกระสอบเนาะ
โอ้พี่แดงซื้อนี่ก่อนนะพี่แดงจะเอาเงินส่วนตัวพี่แดงซื้อ
อ่ะเราลืมเอารถเข็นมาหรือเปล่า
ใช่ มีอะไรอีกที่ต้องซื้อ
นะกะทิเอาเปล่า
เดิน ดูอีกสักหน่อยไหม
เอาไก่ไหมไอ้เอาไปทำอะไรที่หนูเคยทำอ่ะ
แต่เลย
แกงอะไรที่หนูเคยแกงอะนะ ใส่เหลืองๆนะ
แกงใกล้จะหมดแล้วหรือเปล่า
ที่แกงอยู่ในเก๊ะไงที่แกง แล้วก็เห็นไหมข้างในน่ะ และเครื่องแกงส้มก็อยู่ในกล่อง
เอาอะไรอีกไปดูดิ
เอาไหมสักโลนึงเนาะ
ของเยอะเนาะ
นี่ซีอิ๊วอะไร
ซี่องซี่อิ้ว
พี่เรียบอกเอาอะไรนะ
ซอสหอยค่ะซอส
เอาไส้อิ๋วเนาะ
ซอสหอยซีอิ๊ว ไหนอ่ะ
ซอสหอย เอาเป็นแกลลอนเลยไหม
นี่เหรอ
มันไม่อร่อยไม่อร่อยใช่ไหมแบบนั้น
มันก็ไม่แพงนะ 90 ไม่รู้เหมือนกันต้องถามแม่
ต้องถ้าเป็นซอสหอยมันต้องยี่ห้ออะไรน่ะ
นี่อันนี้ ที่บ้านใช้นะ
เดี๋ยวลองสอบถามดูเอาถ้าเป็นแกลลอนเลยมันจะดีนะ
แกลลอน90 กว่าบาท ถาม
ถ้าเป็นขวดอ่ะมันจะแพง แต่มันรสชาติมันจะเหมือนกันนะเปล่า รสชาติแกลลอนกับรสชาติขวดมันไม่เหมือนกันนะ
รอพี่แดงก่อน เพราะว่า
เคยซื้อแล้วเป็นไอ้แบบเนี้ยรสชาติมันไม่เหมือนกัน มันไม่อร่อยเหมือนกันนะ
อยากกิน กินกับเป็นคนทางไทย
ตอนนี้เล็งแล้วน้องปอนเล็งแล้ว อยากกิน ชีสเชิส
พี่แดไปถามพี่แดเลยเอายี่ห้อไหนก็ได้เหรอ
ใส่ช่องฟิตไว้ไหม
อันนั้นเอาไปแกลลอนหรือเปล่า
ไม่ฉันไม่กินเป็นแกลลอนมันไม่อร่อยใครเคยเอาเป็นแกลลอน
เอา อัน ดูเป็นแกลลอนมันน่าจะคุ้มกว่าไหม
โอ้ยคุ้มแต่ไม่อร่อยเนาะจะเอาไปทำอะไร
มาเป็นขวดบ่ เอากี่ขวดเอาสองบ่
ขวดเดียว
เอาขวดเดียว
ถึงไม่โลน
เดี๋ยวบอกน้องปอนก่อน ปอนเอาเป็นขวดปอน นั่นไง
เอาไหนก็ได้
ซอสอ่ะนี่ไงไหมมันไม่ได้ดิ ไง
นี่เหรอ
นั่นน่ะ ขวดใหญ่นะเออนั่นแหละ
เมื่อคนไม่เคยเข้าครัวกับคนไม่เคยเข้าครัวต้องมาดูซอส
ผมไม่เคยเข้าครัวผมยังรู้เลยต้องเอาตัวนี้
อันนี้แหละ
ถ้าเอาไอ้ตัวเนี้ยผมเคยกินนะมันไม่อร่อย
ฮะ
มันไม่เหมือนกันเด้รสชาติอ่ะ
เนาะ
เป็น
บ้านค่อยอ่ะเขาใช้อันนี้นะ
ใช่
น้องทำนะ
อะไรเหรอ
ตอนแรกอ่ะค่อยก็คิดว่าถ้าซื้อเป็นแบบเนี้ยมันจะรสชาติเดียวกัน มันคนละรส
เนาะ
ใช่แต่ว่ามันตัวเดียวกันแต่มันพอผัดแล้วมันรสชาติมันไป
วัน
อ๋อ
ไม่เป็นไร
นี้นะคะเราจะนำเงินกับค่ากับข้าว
ซื้อหลายครั้งแล้วนะ
มาซื้อมา
ซอสอะไรพี่แดต้องมาดูอ่ะเพราะหนูไม่นั่นเลย
มายองเนสเหรอ
ไม่
ชีส
ไม่หมายถึงว่าไม่ได้เช็คมา
เหรอ
ไม่ใช่มายองเนส
ไม่ได้เช็คมา
น้ำปลาเปล่า รู้สึกว่าน้ำปลามีอยู่เปล่า เหลือนิดเดียวหรือเปล่า
ในบ้านไหน
อ๋อในบ้านมีอยู่ใช่ไหมน้ำมันพืช
อืม
อันนี้ก็ของสำคัญ
น้ำมันเอาเปล่า
อืม
อะไรเปล่าเครื่องปรุง
อย่าลีลา
น้ำมันยัง
ยังมีอยู่พี่แดบอก
ลีลา
อ๋อ โอเค
น้ำมันลีลา
นอนลงใต้เห็นอยู่บริษัทเนี้ย
ลีลาวดี
อุ้ย
ใครตด
ไม่เก้าอี้
น้องไอ้น้องไอ้
เก้าอี้
ไว้ตดในสิ
น้ำปลาเราหมดน้ำปลา
อ้าว
เอา
น้ำปลาหมดเห็นไหม
นี่ไงตรงนี้
บ้านหนูก็ไม่แน่ใจไงกลัวว่ามีในบ้าน
ฝั่งนี้ฝั่งนี้
ผมก็เอาตะกร้ามาเลยนะ FC
ของเขียวๆก็มีเนาะหนูจะเอาแบบต้นสนเลยเหรอ แพงอยู่นะ
ตอนนี้เราก็เดินหาของที่เราต้องการเนาะ
ก็คงจะมีแค่นี้แหละ
ช็อปนะ
เดี๋ยวให้พี่แดงมาดูดีกว่าเดี๋ยว